สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดในรอบค่ำประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้างล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าเปาโล มาดินีกองหลังทีมชาติอิตาลีพร้อมที่จะร่วมงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะผู้อำนวยการสโมสรนะครับถ้าหากว่าแมนยูนั้นติดต่อไปหาเขานะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางสโมสรแมนยูนั้นก็ทำการปรับปรุงโครงสร้างบริหารใหม่ทั้งหมดนะครับหลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาว่าเซอร์จิม แรตคลิฟจะเข้ามาบริหารงานด้านกีฬาสโมสรแมนยูเองกับมือนะครับเพราะว่ามันจะแยกสรรปันส่วนกันใช่ไหมฮะในด้านการตลาดเนี่ยก็จะมอบให้เกลเซอร์บริหารไปส่วนในด้านการกีฬาเนี่ยเซอร์จิมเขาจะดูแลเองอะไรประมาณนี้นะครับโดยเมื่อ 2-3 วันก่อนนี้นะครับทางด้านสโมสรแมนยูนั้นก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่า CEO คนเก่าอย่างริชาร์ด อาโนนะครับจะลาออกจากตำแหน่งเมื่อสิ้นเดือนธันวาคมนี้และทางสโมสรแมนยูนั้นก็จะแต่งตั้งแพทริก สจวตขึ้นมาดำรงตำแหน่ง CEO ชั่วคราวก่อนที่แมนยูจะหาคนใหม่มาทดแทนได้นะครับโดยเปาโล มาดินีนะครับก็มีอายุ 55 ปีแล้วก็เพิ่งย้ายออกจากสโมสรเอซีมิลานเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากที่เจ้าตัวนั้นไปมีปัญหากับเจอรี่คาร์ดิเน่เจ้าของสโมสรเอซีมิลานนั่นเองนะครับสำหรับเปาโล บาดินีนะครับเขาก็ทำงานร่วมกับสโมสรเอซีมิลานเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2018 ในตำแหน่งผู้อำนวยการด้านกลยุทธ์และพัฒนากีฬาของสโมสรเอซีมิลานนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้รับการแต่งตั้งให้เลื่อนขั้นมาเป็นผู้อำนวยการด้านเทคนิคในปีต่อมานั่นเองนะครับ ซึ่งบาดินีนะครับก็มีบทบาทสำคัญนะฮะที่เป็นคนดึงนักเตะหลักๆหลายคนนะครับเข้ามาสู่สโมสรอาทิเช่นเลอาชิลูโทมาริไมเมยองแล้วก็เฟอร์นันเดสนะครับที่เขาดึงเข้ามานะฮะและนอกจากนี้ยังไม่พอนะครับทางเปาโล บาดินีเนี่ยก็เป็นบุคคลสำคัญนะครับที่พาสโมสรเอซีมิลานนั้นประสบความสำเร็จกับสโมสรเอซีมิลานมาแล้วโชคโชนนะครับไม่ว่าจะเป็นสมัยที่เจ้าตัวนั้นยังเป็นนักเตะอยู่และสมัยนี้นะครับเจ้าตัวนั้นก็ได้ผันตัวเองมาเป็นผู้บริหารแล้วถือว่าเปาโล บาดินีคนนี้ก็เป็นบุคคลสำคัญของเอซีมิลานไปแล้วนะครับในปัจจุบันนี้อ่ะก็ต้องมารอดูกันนะครับว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเปาโล มาดินีจะเลือกมาเป็นผู้อำนวยการสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของแอคตูนคามารูนนะครับที่ออกมารายงานว่าอังเด โอนาน่าอาจจะต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย 2 สัปดาห์เนื่องจากเจ้าตัวนั้นมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อขาหนีบซึ่งในตอนนี้ทางทีมแพทย์นั้นก็กำลังเร่งตรวจสอบเช็คอย่างละเอียดว่าเจ้าตัวนั้นมีอาการบาดเจ็บรุนแรงมากน้อยเพียงใด และในเกมที่แมนยูจะไปเยือนเอเวอร์ตันในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้อาจจะเป็นโอกาสของอัลไตบายินเดียที่อาจจะได้ลงเฝ้าเสาแทนอังเดโอนาน่าถ้าเกิดว่าเขามีอาการบาดเจ็บที่รุนแรงนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Daily Mail นะครับที่ได้ออกมารายงานว่าเจดอน sancho ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเจ้าตัวนั้นต้องการที่จะย้ายออกจากสโมสรแมนยูแต่ไม่ต้องการที่จะไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเจดอน sancho นั้นก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงว่าจะย้ายออกจากสโมสรแมนยูบางก็บอกว่าอาจจะไม่ย้ายออกจากสโมสรแมนยูถ้าเกิดว่าเซอร์จิม แรตคลิฟสามารถเข้ามาแก้ปัญหาของเจดอน sancho กับ eriktenhak ได้นะครับแต่ข่าวที่มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นจริงได้ที่สุดนะครับก็คือว่า sancho เนี่ยต้องย้ายออกจากสโมสรแมนยูแน่ๆนะครับโดยสื่อเบื้องต้นเขาบอกว่าในตอนนี้มีสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียนั้นสนใจที่จะซื้อเจดอน sancho กับสโมสรแมนยูและอาจจะยื่นข้อเสนอมหาศาลและก็อาจจะมอบค่าเหนื่อยที่ล่อตาล่อใจให้อีกด้วยนะครับแต่ทว่าทางเจดอน sancho นั้นอาจจะไม่ย้ายไปเล่นลีกซาอุดิอาระเบียเพราะเจ้าตัวนั้นต้องการที่จะเล่นในเวทียุโรปต่อไปเนื่องจากว่าอายุอานามเขาเนี่ยก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับโดยตอนนี้นะครับนอกจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบียที่มาสนใจ sancho แล้วเนี่ยมันก็ยังมีทีมจากยุโรปอย่างยูเวนตุส ดอร์ทมุนด์ แอสตันวิลล่านะครับซึ่งทีมเหล่านี้ก็ให้ความสนใจ sancho เช่นกันแต่ก็คงต้องรอดูนะครับว่าในเดือนมกราคมนี้ sancho นั้นจะตกลงย้ายไปสโมสรใดนะฮะแต่แน่นอนว่าสโมสรที่จะมาเอา sancho น่ะก็ต้องการันตีว่าสามารถจ่ายค่าเหนื่อยให้กับ sancho ได้นะเพราะว่า sancho ได้รับค่าเหนื่อยกับสโมสรแมนยูนั้นก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะฮะซึ่งนี่อาจจะเป็นปัญหาในการย้ายทีมของ sancho ในเดือนมกราคมก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของโกนิวนะครับที่ออกมารายงานว่ามาคา rashford ได้รับอาการบาดเจ็บในเกมที่อังกฤษเอาชนะมอนต้าไปด้วยสกอร์2-0 ซึ่งในเกมนั้น rashford เผลอไปปะทะกับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโดยไม่ตั้งใจจนเกิดมีอาการบาดเจ็บและสุดท้ายก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในที่สุดนะฮะโดยในตอนนี้ทางทีมแพทย์นั้นก็เร่งวินิจฉัยว่า rashford เนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บรุนแรงแค่ไหนเพื่อที่จะไปประเมินว่าเขาจะได้พักรักษาตัวนานกี่สัปดาห์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของแมตต์ลอนะครับที่ออกมารายงานว่าเซอร์จิม แรตคลิฟเตรียมเข้าไปพูดคุยกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเพื่อขอคำแนะนำเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งโดยส่วนตัวแล้วทางเซอร์จิม แรตคลิฟนั้นต้องการที่จะโละผู้บริหารของสโมสรชุดเก่าออกให้หมดและจะแต่งตั้งผู้บริหารชุดใหม่ขึ้นมาเองกับมือนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเอลนาซิอองนาวนะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเตรียมที่จะเรียกค่าฉีกสัญญาของอองตวน กรีซมันน์มูลค่าประมาณ 22 ล้านปอนด์และจะเสนอค่าเหนื่อยให้กับอองตวน กรีซมันน์ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อที่จะโน้มน้าวใจให้เขาย้ายออกจากสโมสรแอตเลติโกมาดริดในเดือนมกราคมนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของกีมีสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานว่า casemiro ไม่สนใจที่จะย้ายออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้แต่อย่างไรก็ตามด้วยอำนาจเงินจากลีกซาอุดิอาระเบียอาจจะโน้มน้าวใจให้นักเตะรายนี้ย้ายไปช่วงซัมเมอร์หน้าที่กำลังจะมาถึงก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของทอล์กสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรไบรตันพร้อมที่จะขายอีวานฟูกุสันให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่ากันว่าราคาค่าตัวของนักเตะรายนี้นะครับไบรตันอาจจะตั้งไว้ที่100ล้านปอนด์ก็เป็นไปได้ซึ่งในซีซั่นนี้ทางฟูกุสันก็ทำไปแล้ว5ประตูจากการลงสนามไปแค่11เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมทุกรายการเจ้าตัวนี้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ไบรตันไปแล้ว43นัดทำไป15ประตูกับ4แอสซิสต์นั่นเองนะครับอันนี้ก็สำหรับดิวอีวานฟูกุสันนะครับแต่ผมคิดว่านะครับแมนยูไม่น่าจะเซ็นสัญญากับอีวานฟูกุสันนะฮะเพราะว่า ถ้าเกิดเซอร์จิมเข้ามาเนี่ยแกน่าจะค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องเงินนะเซอร์จิมแก ผมว่าเขาเป็นคนฉลาดอ่ะเซอร์จิมเอาอย่างนี้แล้วกันแกเป็นคนฉลาดเขาเป็นดิวที่มันเวอร์แกไม่น่าจะซื้อไม่น่าจะลงทุนขนาดนั้นนะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า ในอนาคตนะครับเซอร์จิมจะเซ็นสัญญากับใครเข้ามาที่สโมสรแมนยูนะครับแต่ผมว่าแกน่าจะสายตาเฉียบแหลมนะเซอร์จิมไม่ธรรมดาคนนี้ ต่อมาก็มาอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะแมนยูกันบ้างนะครับในเวลานี้นะฮะซึ่งตอนนี้นักเตะแมนยูก็ได้รับอาการบาดเจ็บไปแล้ว10คนนะครับเหลือแค่อีกคนเดียวเนี่ยก็จะ11คนละก็ครบทีมหนึ่งเลยด้วยกันนะครับโดยผมจะไล่ชื่อแล้วกันนะครับคนแรกเนี่ยก็คืออามัดดีโลคนที่2ลุคชอคนที่3คริสเตียนเซนคนที่4ไทเรลมาเลเซียคนที่5 martinez คนที่6ลาสฮอยลุนคนที่7ก็ casemiro คนที่8จอห์นนี่อีแวนคนที่9อังเดโอนาน่าและคนที่10ก็คือมาคัส rashford นะครับซึ่งทางอังเดโอนาน่ากับมาคัส rashford เนี่ยก็เพิ่งเจ็บสดๆร้อนๆมาเลยเมื่อวานมานี้นะฮะก็ไม่รู้นะครับว่า ถ้าเกิดว่าหายจากหลังจากพักเบรกทีมชาติกลับมาแล้วเนี่ยเทนฮากจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับในตอนนี้นักเตะแมนยูนั้นเจ็บไปครึ่งทีมแล้วผมเชื่อว่าเทนฮากต้องมีวิธีแก้ไขโดยการดันดาวรุ่งขึ้นมา แต่แน่นอนนะครับดันดาวรุ่งขึ้นมาผมว่า มันยังไม่สุดนะทุกคนคือประสบการณ์ในเวทีดาวรุ่งกับประสบการณ์เวทีใหญ่ๆมันแตกต่างกันนะทุกคนนะแตกต่างกันอย่างมากอ่ะมารอลุ้นกันนะครับว่าวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ที่แมนยูจะไปเยือนเอเวอร์ตันนะฮะเทนฮากจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันเปลี่ยนใจที่จะเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกนะครับอย่างว่านะครับไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์สาวกปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ